สวัสดีครับ ช่อง TOM inter-tools นะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งโคมไฟระย้านะครับ โคมไฟระย้าที่เราเห็นแขวนติดอยู่บนฝ้าเพดาน เราไม่ได้ติดตั้งโดยการเจาะแผ่นฝ้าแล้วก็แขวนเอาไว้เฉยๆนะครับ จริงๆแล้วโคมไฟระย้าเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะมากนะครับ ประมาณ 30-40 โลนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำตัวรับน้ำหนักเพื่อรองรับการแขวนโคมไฟนี้ได้นะครับ ส่วนวิธีการทำการติดตั้งก็มีหลายวิธีหลายรูปแบบแตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่ช่างในแต่ละคนแต่ละหน้างานจะทำนะครับ วันนี้พามาดูวิธีการทำของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการแขวนโซ่ลงมาจากโครงหลังคานะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีโครงในการแขวนโซ่ก่อนนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมตัดเหล็กมาเพื่อเป็นโครงในการแขวนโซ่นะครับ เป็นเหล็กกล่อง2คูณ1นิ้วยาว 100 เซนอันนึง แล้วก็ 50 เซนอันนึง ก็คือผมขึ้นไปวัดมาแล้วว่าข้างบนเนี่ยต้องใช้เหล็กยาวเท่าไหร่และเจาะรูห่างกันกี่เซนอย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะนำมาเจาะรูหัวท้ายเพื่อเป็นตำแหน่งไว้ยึดติดกับโครงหลังคานะครับ แล้วก็จะเจาะตรงกลางเพื่อไว้สำหรับร้อยน็อตแขวนโซ่เข้าไป สกรูที่ใช้ในการเจาะยึดเข้ากับโครงหลังคาก็จะเป็นสกรูปลายสว่านแบบนี้นะครับ แต่ผมลืมว่าตัวสกรูเนี่ยมันเล็กนะครับ ผมก็เลยเจาะเพิ่มเป็น2รูเพื่อจะยึดเข้าไป2ตัวเลยครับ เพื่อให้มันช่วยกับรับน้ำหนักนะครับ แต่มันก็ไม่น่าจะขาดหรอกครับ ผมคิดว่าการเจาะเพิ่มมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ผมก็เลยเจาะเพิ่มเข้าไป ใส่ฝั่งละ2ตัวครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนรูนี้ผมก็จะใช้สำหรับร้อยน็อตแขวนโซ่นะครับ ระยะห่างผมได้วัดคร่าวๆมาแล้วว่าห่างจากรูด้านข้างกี่เซนนะครับ แล้วผมก็จะเจาะในลักษณะนี้ครับ และตัดโซ่มาประมาณ3ข้อร้อยน็อตเข้าไปครับ เราจะได้ใช้ตะขอเกี่ยวในจุดนี้ครับ มันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ครับผม ตัวโซ่เนี่ยก็จะแขวนห้อย ทะลุฝ้าลงมาด้านล่างนะครับ ตามภาพที่เห็นนี่เลยครับ เมื่อทะลุลงมาด้านล่าง เราก็จะนำโคมไฟระย้ามาแขวนกับโซ่ตัวนี้แหละครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ดูตามนี้นะครับ โซ่เราจะทะลุ ลงมาจากฝ้าเพดานนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวโคมไฟระย้าเนี่ยขึ้นมาแขวนในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างทดสอบให้ดูก่อนนะครับ แนะนำนิดนึงครับ ไฟระย้าเราอย่าเพิ่งไปประกอบจนเสร็จนะครับ เพราะน้ำหนักมันจะเยอะตอนเรายกขึ้นไปแขวนมันจะลำบากนะครับ ให้เราประกอบแค่บางส่วนให้เรายกมือเดียวไหวนะครับ หลังจากที่เราแขวนเสร็จแล้วเราค่อยเอาอุปกรณ์ขึ้นไปติดตั้งข้างบนนะครับ คือใช้บันไดในการติดตั้งครับ นี่เป็นบรรยากาศบนโครงหลังคาบนฝ้านะครับ ตัวรูเนี่ยผมหาตำแหน่งแล้วก็เจาะ ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ เพื่อให้ เรามองเห็นตำแหน่งว่าเราจะแขวนโซ่ ลงไปที่ตำแหน่งไหนนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม ข้างบนนี่ค่อนข้างมืดเลยนะครับผม ถ่ายให้ดูยากนิดนึงนะครับ เราจะเอาเหล็กเมื่อสักครู่มาติดเข้ากับโครงหลังคาแบบนี้นะครับ ใช้สกรูยิงเข้ากับรูด้านข้างแบบนี้ครับที่เราเจาะรูเอาไว้นะครับ เมื่อเราเจาะยึดสกรูแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผม ยิงสกรูเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้แน่นหนาแน่นอนครับ แล้วเราก็จะนำตะขอตัวปรับระดับเนี่ยเอามาแขวนแบบนี้ครับ จากนั้นค่อยเอาโซ่มาแขวนอีกที ที่เห็นเขียวๆเนี่ยคือผมตั้งเลเซอร์ระดับส่องขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ จะทำให้เราเห็นว่าเราจะเอาจุดกึ่งกลางเนี่ยเอาไว้ตรงไหนนะครับ มันจะได้ ไม่เยื้องจนเกินไปนะครับ ถ้ามีเลเซอร์ก็จะง่ายครับผมแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่มีเลเซอร์ก็ใช้วิธีแขวนโซ่เพื่อเล็งหาตำแหน่งได้ครับผม เอาให้มันใกล้เคียงครับ ไม่ให้มันเยื้องจนเกินไปนะครับ จากนั้นค่อยยึดน็อตก็ได้ครับ เมื่อเราเอาโซ่มาใส่ก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ โซ่ก็จะทะลุลงไปตรงตำแหน่งที่เราเจาะเอาไว้นะครับ ให้เราขันปรับเกลียวให้มันพอดีนะครับ ตรงเกลียวเร่งเราสามารถปรับได้นะครับ เมื่อเราปรับได้พอดีแล้วเราก็ลงไปทำต่อด้านล่างนะครับอ๋อตรงโซ่อีก2เส้นที่เห็นเนี่ยคือผมเอามาคล้องกับโครงหลังคาเพื่อเอาไว้เหยียบนะครับ คล้องโซ่แล้วก็เอาไม้พาดไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ มันอยู่ตรงกลาง ถ้าเราเดินบนโครงฝ้าเนี่ยอาจจะทำให้ฝ้าเราเสียหายได้เลยนะครับ เราเอาโคมไฟขึ้นมาแขวนแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผม ตรงนี้มันจะเป็นตะขอสามารถปลดได้นะครับ เราเอาโคมไฟของเราขึ้นมาแขวนที่ตะขอตัวนี้นะครับ ตะขอตัวนี้ก็จะร้อยกับโซ่ด้านบนเอาไว้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมี อุปกรณ์ของเขานะครับ จะเป็น อุปกรณ์ของโคมไฟครับ เป็นโซ่ อีกทีแบบนี้นะครับ ก็คือโซ่ตัวนี้สามารถตัดได้ปรับความสั้นยาวได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบเพื่อเก็บสายไฟ เก็บรอยเจาะฝ้าแบบนี้ครับ อันนี้เราก็ทำในขั้นตอนสุดท้ายครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ